อุ๊ยตายค่ะยิ้ม ป้าขอบคุณ
ท่านวีรศักดิ์ภูกองอินนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้แทนนายก พิธีเปิดเมื่อวานเลยผู้เตรียมบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ ข้าโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง ครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา
โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดที่เข้ารับการอบรม 11 โรงเรียนผ่านการประเมินรอบ 3 ไปแล้ว วัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการในครั้งนี้มีดังนี้ 1. เพื่อตรวจสอบยืนยันสภาพจริงในการดำเนินการการประเมินคุณภาพภายนอก กรอบที่ 3 3. เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพและประสิทธิภาพการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง ผู้เข้าร่วมโครงการ 159 คน ในนามของ คณะกรรมการดำเนินการในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาเสียสละ และเวลามาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมรับการประเมินคุณภาพ รอบ 3 ของสมศ.ปี 2544 ถึง 2558 ของโรงเรียนในสังกัดองค์
ท่านผู้บริหารสถานศึกษากับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 11 แห่งตลอดจนท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว และก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ เคียงบ่าเคียงไหล่ กับข้าราชการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
เรียนท่านประธานท่านวิรศักดิ์ภูกองอินปลัดอบจ.กาฬสินธุ์และท่านหัวหน้าหน่วย แล้วก็ตลอดจนท่านผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับพวกกระผมทั้ง3คนนะครับ ที่มาในวันนี้ก็รู้สึกว่า ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับโดยการประสานงานของท่านเมืองคอนศิริศาสตร์ การมาในวันนี้ลักษณะการเติมเต็มนะครับเหมือนกับท่านประธานท่านได้พูดเพราะว่าที่นี่ได้ทราบข่าวมาว่ามีโรงเรียนหนึ่งที่ตอนนี้ก็คงจะประสบผลสำเร็จเช่นกันนะครับ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาพุทธศักราช 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 หมวด 6 นะครับกำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่ง ต้องได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างน้อย 1 ครั้ง เมื่อปีพ.ศ. 2544 ถึงปีพ.ศ. 2548 การประเมินในครั้งนั้นถือว่าเป็นการประเมิน เกณฑ์การประเมินก็คือการประเมินแบบอิงเกณฑ์แล้วก็อิงสถานศึกษา มีได้ตกหรือว่ามีผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นใน 11 โรงเรียนที่เรากำลังจะประเมิน นะครับ เป็นการประเมินเพื่อยกระดับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า